น้องๆครับวันนี้ครับพี่มีแอปหาเงินฟรีที่สามารถถอนเงินได้ หนึ่งพัน บาทให้กับน้องๆได้เล่นกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับน้องๆมีเงินเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับเข้าสู่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ เอ ไอ เอส นะครับอ่าก็สำหรับใครสำหรับน้องๆคนไหนหรือไม่ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับไปกันเลย สวัสดีน้องๆทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tech Anc นะครับอ่าใครที่สนใจหาเงินออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะมาติดตามได้ทางช่องของ Tech Anc นะครับซึ่งนะครับวันนี้ก็มีแอปหาเงินฟรีที่จะมาแนะนำนะครับผมซึ่งสามารถถอนเงินได้ หนึ่งพัน บาทเลยทุกคนอ่า หนึ่งพัน บาทเลยนะซึ่งเป็นแอปอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอ่ากดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับไปกันเลย แอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอปที่มีชื่อว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะสะกดให้ดูนะ อ่า แอปในวันนี้คือว่าแอป cashzine นะครับผมนะก็เป็นแอปหนึ่งในการหาเงินออนไลน์ครับปกติคือเราก็จะสามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคนที่เล่นอยู่นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับให้กดติดให้กดติดตั้งก่อนนะครับผมนะกดติดตั้งที่แอปตัวนี้นะ พอเรากดติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็ให้เรานั้นไปเปิดแอปนะครับผม ก็ถ้าเราเปิดแอปนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะมีสามเมนูคือเมนูหน้าแรกเมนูชวนเพื่อนเมนูฉันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกดติดตั้งนะครับเป็นครั้งแรกครับก็มาที่มาที่เมนูฉันนะเมนูตรงนี้นะครับผมกดไปปั้งนะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับผมหรือไม่ก็น้องๆนะมากด เข้าสู่ระบบนะครับอ่าเข้าสู่ระบบมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยว ผมจะออกให้ดูนะอ่ามาที่เมนูตรงนี้เลยทุกคนนะเข้าสู่ระบบนะครับมันก็เราก็กดเข้าสู่ระบบใช่ไหมมันจะมีให้เราเข้าสู่ระบบทั้ง Facebook แล้วก็ Gmail นะให้เรากดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับผมนะ อ่าทุกคน เรากดเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะเขาจะให้เราเลือกประเทศนะให้เราเลือกประเทศไทยแล้วก็เขาจะให้เรากรอกก็คือว่ากรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็มาที่เมนูคำว่าฉันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะแล้วก็มาที่เมนูนี้นะครับทุกคนนะเมนูคำว่าใส่เชิญเพื่อนใส่รหัสเชิญนะครับทุกคนก็กดเข้าไปนะครับ กดตั้งนะครับ เราก็จะมีรหัสให้เราใส่เข้าไปนะ เราก็ใส่รหัสได้เลยนะครับทุกคน อ่า ใส่รหัสโดยการใส่รหัสที่ผมจะแปะไว้ข้างๆนี้นะ ถ้าคุณใส่รหัสไปนะครับ เราก็จะคุณก็จะได้รับคะแนนไป แปดพัน คอยนะครับผมนะ แปดพัน คอย แปดพัน คอยเท่ากับเท่าไหร่ แปดพัน คอยเท่ากับ สามจุดสอง บาทนะครับผม เพราะว่า สองพันห้าร้อย คอยจะเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับผมนะ แต่ว่าเราได้ แปดพัน คอยด้วยกันนั่นเองเนาะ โอเคครับ ก็ง่ายๆเองเนาะในการที่เราจะหาคอยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลักฐานการถอนเงินนะครับผมนะ กดที่ถอนเงินนะ ว่าเมื่อกี้ผมถอนเงินได้จริงๆหรือเปล่านะ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าได้รับ หนึ่งพัน บาท เมื่อกี้ว่ามันได้จริงๆหรือเปล่านะครับ กดปิดไปนะครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้ครับผมเราก็ต้องใจเย็นหน่อยนะ แล้วก็มาที่เมนูคำว่าการแลกของฉัน เพื่อจะมาดูประวัติการถอนเงินของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาที่คำว่าแลกเหรียญนะครับผมนะ อ่า ตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหมครับ การชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผมถอนไปนะครับ แล้วก็เงินก็เข้ามา หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน คอเอเซนครับ อ่า มันก็ โอนเข้ามาภายในเวลา ห้า วันทำการนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราถอนเงินเข้าไป วันนี้วันที่ สาม เดือนสี่นะครับ ก็มีเงินเข้ามาแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเคครับ ซึ่งแอป cashzine นี้ปกติคือเราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารใช่ไหมเหมือนอันนี้คือบัญชีธนาคารใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราจะถอนเงินนะครับ ผ่านถอนเงินเพื่อเติมเงินเข้าสู่มือถือเราก็มาที่เมนูคำว่าค่าโทรศัพท์นะครับ อ่า กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จนะ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง ก็สอง สาม นะครับผม ก็ถ้าเราจะถอนเงินเข้าสู่เบอร์มือถือโทรศัพท์ สองร้อยห้าสิบ บาท เราต้องใช้คะแนนทั้งหมด หกแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนน แต่ที่ผมได้ถอนไปคือ หนึ่งพัน บาท ขึ้นต้องใช้คะแนนทั้งหมด สองล้านห้าแสน คะแนนด้วยกันนะครับผม ซึ่งคะแนนเหล่านี้มันก็เยอะมากๆเลยใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะครับในการหาคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับผมนะ อันดับแรกเลยนะครับผมนะ เรามาที่เมนูคำว่าหน้าแรกนะครับทุกคน หน้าหลักนะ แล้วก็เราก็ต้องมาอ่านข่าวด้วยทุกคนนะ ผมกดอ่านข่าวนะครับ พอเรากดอ่านข่าวเสร็จนะ มันก็จะมีตรงนี้นะที่เป็น ที่เป็นหลอดนะครับ ตอนนี้มันยังไม่หมุนอะไร เพราะว่าเราไม่ได้อ่านข่าว เราจะอ่านข่าวก็ต่อเมื่อเราเลื่อนนะครับผมนะ เลื่อน อ่า เราเลื่อนไปมันก็จะหมุนนะครับ มันก็จะหมุนประมาณนี้ครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะ ให้มันหมุนเสร็จนะ ถ้ามันหยุดแล้วก็เลื่อนต่อนะครับ อ่า ตอนนี้มันหยุดใช่ไหม เราก็เลื่อนต่อนะครับ เราเลื่อนจนกว่าหลอดจะเต็มนะครับผม โดยปกติคือเราจะต้องเลื่อนทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันเนาะ อ่า เลื่อนต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เลื่อนต่อนะครับผม เราเลื่อนจนกว่าที่หลอดมันจะเต็มนะครับ หลอดที่สีส้มเมื่อกี้ อ่า ถ้าหลอดเต็มเราจะได้รับเพิ่มเข้ามา ห้าสิบ เหรียญด้วยกันนะครับผมนะ จากนั้นก็เราก็มาที่เมนูตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อย้อนกลับนะครับผม แล้วก็เรามาที่ตรงนี้นะ เมนูนี้เพื่อเช็คอินรายวันนั่นเองเนาะ การเช็คอินรายวันเราจะได้รับไปไปทั้งหมด ห้าสิบ คะแนน แล้วก็วันต่อไปคือจะได้รับไปทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนนะ วิธีการเช็คอินเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับ เช็คอินแล้ววันนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็เช็คอินแล้ว ถ้าผมยังไม่เช็คอินนะ มันจะเป็นสีส้มๆนะครับ เราก็กดเช็คอินได้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับในการที่เราจะหาคะแนนนะครับ เราก็มาที่เมนูของขวัญนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมนะที่เป็นเวลานะครับผมนะ ตอนนี้คือว่า หนึ่งชั่วโมงเราสามารถที่จะมากดได้นะครับ เพื่อจะได้รับทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนเข้าเข้ามานะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าผมก็กดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ โอเคครับผมนะ ต่อมาคือว่าเรามาที่เมนูที่ผมยอดฮิตที่สุดก็คือในการแนะนำเพื่อนคือมาที่เมนูคำว่า ชวนเพื่อนนั่นเองเนาะ กดที่ชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็อ่าเราก็มาชวนเพื่อนได้นะผมเราชวนเพื่อนเราจะได้รับทั้งหมด สิบหก บาทต่อหนึ่งคนนะครับผมนะ ก็วิธีการเชิญเพื่อนเราก็มาที่คำว่าแตะที่นี่เพื่อเริ่มการเชิญเพื่อนนั่นเองเนาะ กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาที่กด copy นะครับผมนะ กด copy นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราก็กดแชร์นะครับผม อ่าแล้วก็กดแชร์นะครับผม กดแชร์ตรงไหน กดแชร์ที่ Twitter ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็กดแชร์ไปนะครับผม กดแชร์ที่ Twitter แล้วก็กดทวิตไปนะครับ อ่า แล้วก็จากนั้นก็แล้วก็ อ่ากดคำว่าทวิตแต่ว่าก่อนอื่นเราก็มาใส่ แฮชแท็กนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะ ทำให้ ค้นหาได้ง่ายนะครับผมนะ ธนาคารกรุงเทพนะครับ อ่า ผมก็กดทวิตไปนะครับ โอเค วิธีที่สองคือเราก็ไปแชร์ที่อื่นต่อนะครับ อย่างเช่นคือเราไปแชร์ในที่ ไลน์ นะครับผมนะ ผมก็กดที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มที่เราจะแชร์ด้วยนะครับ ผมก็เลือกเลือกนะครับผม อ่า เลือกไปเลยนะครับผม ยานตามนะครับผมก็คือว่า สี่ ก็พอนะครับ อ่า กดแชร์ไปนะครับ พอเรากดแชร์ไปเมื่อเพื่อนของเราสมัครผ่านของเรานะครับ เราก็จะรับเป็นเหรียญนั่นเองเนาะ เราจะได้รับเป็นเหรียญเป็น สาม ครั้งนะครับผมนะ สามรอบด้วยกันนั่นเองเนาะ รอบแรกเราจะได้รับไป ถ้าเป็นเงินตีเป็นเงินก็คือว่า ห้า บาทนะครับผมนะ ห้า บาท รอบที่สองเราจะได้รับ สี่ บาท รอบที่สามคือ เจ็ด บาท ทั้งหมดคือ สิบหก บาทด้วยกันนั่นเองเนาะ รอบแรกเราจะได้รับเป็นเหรียญทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญจากการที่เพื่อนของเราใส่รหัสแนะนำของเราเสร็จแล้วก็เพื่อนของเราไปอ่านข่าวนะครับ หนึ่งข่าวนะครับผมนะ แล้วก็รอบที่สองคือ หนึ่งหมื่น คะแนน ซึ่งเท่ากับ สี่ บาท ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราเล่นแอปเล่นแอป CashZine ครบ สาม วันด้วยกันนั่นเอง แล้วก็เพื่อนของเราต้องมีเงินต้องมีเหรียญในบัญชี สองพัน เหรียญด้วยกันนั่นเองเนาะ ส่วนรอบที่สามนะครับผมที่เราจะได้รับเหรียญทั้งหมด อ่า หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญหรือเท่ากับ เจ็ด บาทก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราเล่นครบ สิบ วันด้วยกันนั่นเองเนาะแล้วก็มีเหรียญสะสมไปทั้งหมด ห้าพัน เหรียญด้วยกันนะครับผม โอเคครับ ก็การแชร์ก็ประมาณนี้แล้วก็ลืมไปอีกอันหนึ่งนะก็คือว่า เรากดที่ร่วมหมุนวงล้อเพื่อรับโบนัสทุกวันนะครับ กดไปนะครับผม ตรงนี้นะครับผมนะเราจะได้กดหมุนนะครับ ก็ต่อเมื่อเราแนะนำเพื่อนนะครับผมนะสองคนต่อวันนะครับผมนะเห็นไหมหนึ่งเชิญเพื่อนแล้วก็ได้หมุนวงล้อหนึ่งครั้งต่อวันโดยเชิญเพื่อนสองคนขึ้นไปนะครับผมคำเชิญที่สำเร็จคืออะไรเมื่อคุณได้รับรางวัลจากการเชิญเพื่อนนั่นคือการเชิญที่สำเร็จเราก็สามารถกดหมุนได้นะครับผมนะซึ่งรางวัลสูงสุดในในส่วนของเรื่องนี้ก็คือว่า เราจะได้รับทั้งหมดก็คือหนึ่ง ก็คือ ห้าหมื่น นะครับผมนะ ห้าหมื่น คอยด้วยกันนั่นเองเนาะก็คือ ห้าหมื่น เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมนะก็ประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบเท่าไหร่เกือบเกือบสิบหกบาทเลยนะรางวัลสูงสุดนะครับผมนะ โอเคครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็แนะนำเทคนิคไปแล้วนะครับผมนะก็การที่เราไปเชิญเพื่อนเราจะได้รับเปอร์เซ็นต์อีกก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการที่เพื่อนของเราไปอ่านข่าวหรือไปทำอะไรก็ตามที่ทำให้ได้เหรียญนะครับผมเราก็จะได้รับไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อวันนั่นเองเนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่มีคำถามอะไรหรือไม่ก็สนใจที่จะหารายได้ผ่านแอปหาเงินฟรีก็สามารถจะมากดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ